ครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้องนะครับ กันอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับ นะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ ลูกอีสาน พันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำครับ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ อ่ะ นะครับ หลังจากขาดหายห่างหายกันไปโดนพอสมควรครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็ได้มีนะครับสินค้านะครับเกี่ยวกับความสว่างพี่น้องครับ นั่นก็คือหลอดสปอตไลท์ครับ LED ครับ กำลังวัตต์ที่ 100 วัตต์พุ้นเด้ <laughs> มี มอก. ครับพี่น้องครับ รับประกันครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสว่างคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ ราคาที่พี่น้องสามารถเอื้อมถึงกันได้ครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นสปอตไลท์ที่ลูกค้าซื้อไปหลายคนนะครับ แล้วก็ให้การตอบรับว่าใช้ดีนะครับ บางคนว่าเอาไปฮอด บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้พะนะว่า <laughs> ขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับ ขนาดใหญ่พอสมควรครับพี่น้อง แล้วก็เป็นสปอตไลท์ที่มาตรฐานครับพี่น้อง เป็นแสงขาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนพี่น้องท่านใดที่ติดต่อเรื่องสีวอร์มไวท์ สีเหลืองนะครับพี่น้องครับ ยังพี่น้องครับ ยังบ่มีสินค้าเข้ามานะครับพี่น้องครับ เป็นโคมไฟฟลัดไลท์นะครับ LED นะครับพี่น้องครับ ให้แสงสว่างเต็มที่นะครับ ด้วยชิป LED รุ่น 2835 นะครับ ที่สิทำให้นะครับเฮาต้องประทับใจนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานครับพี่น้องครับ ด้วยอายุการใช้งานมากกว่า 50,000 ชั่วโมงพุ้นเด้ <laughs> ติดตั้งง่ายครับพี่น้องครับ ติดตั้งง่ายได้ทุกพื้นที่ บ่ว่าสิเป็นเอาไปไว้ใส่ในไฟสว่างอยู่ในบ้านเรือนนะครับพี่น้องครับ สถานที่พื้นที่กว้างๆ มีเดิ่นหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าสิเป็นในด้านเกี่ยวกับความบันเทิงครับพี่น้องครับ สามารถเอาไปใส่นำงานเวทีจั่งซี้ได้ครับพี่น้องครับ เวทีให้ความสว่างชัดแจ๋วนะครับพี่น้องครับ สปอตไลท์ตัวนี้ครับผมมีความกว้างนะครับพี่น้องครับ ความกว้างเนี่ย เดี๋ยวผมวัดให้เบิ่งก่อนพี่น้องครับ ความกว้างอยู่ที่ โอ้ย มันคือกลับหลังวะ ความกว้างอยู่ที่ 12 นิ้วครับพี่น้องครับ 12 นิ้ว โอ้ ใหญ่พอสมควรเด้อพี่น้องครับ 12 นิ้วก็ตกไปอยู่ประมาณ 32 เซนนะครับพี่น้องครับ 32 เซนนะครับ ความกว้างนะครับ ส่วนความสูงอยู่ที่ประมาณ 9 ถึง 10 นิ้วครับพี่น้องครับ 9 นิ้วครึ่งพี่น้องครับ 9 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับพี่น้องครับ เอา พี่น้องนะครับ สนจิตสนใจนะครับ อยากได้ไปไว้ใส่ไว้สอยกันนะครับพี่น้องครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0630564876 นะครับ คุณภาพบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง สวยงาม มี มอก. รับประกันนะครับ วัตถุดิบต่างๆ นะครับ ที่นำมาผลิตก็ถือว่าใส่วัตถุดิบที่ดีพอสมควรนะครับพี่น้องครับ นะครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ กันน้ำได้พี่น้องครับ บ่ต้องห่วงครับ กันน้ำได้ ผ่านการทดสอบมาอย่างโชกโชนเลยทีเดียวนะครับ ผมใส่นี่ ฝนตกแฮงๆ ผมเปิดถิ่มไว้เลยพี่น้อง <laughs> ใส่งานเวทีนะครับพี่น้องครับ เอา สนจิตสนใจครับพี่น้องครับ โทรสอบถามกันได้เด้อนะครับ ในราคาที่ 550 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ 550 บาทพร้อมจัดส่งไม่มีปลายทางนะครับผม สปอตไลท์ LED 100 วัตต์นะครับผม วัตต์เต็มครับพี่น้องครับ วัตต์เต็มไม่ต้องห่วงนะครับ มี มอก. รับประกันนะครับ หรือว่าทักเฟซมาได้ที่คมซาวด์ ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับพี่น้องครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เพิ่นนำมาผลิตก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ เอาฟังราคากันอีกทีนึงครับพี่น้องครับ 550 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ 550 บาทพร้อมจัดส่งบ่มีปลายทาง ใช้งานได้ถึง 50,000 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องในระดับหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อ่ะ จบกันไปนะครับคลิปนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สิเป็นเกี่ยวกับอิหยังนั้นนะครับ ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับผม 0630644876 นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเนี่ยกันแล้วกันเด้อนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดซับสไครบ์นะครับ ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปเพื่อความรู้ต่างๆนะครับ บางมื้อก็สิเป็นในด้านของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ power amp นะครับ บางมื้อก็เป็นสินค้ามือสองเกี่ยวกับ power amp เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าหลอดไฟนี่เป็นมือแรกเด้อพี่น้องครับ 550 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ จบไปเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ